เอ๊ะเอ๊ะ ปุ๊บปุ๊บ ขี้ดีเลย เอาไอ้นี่ เออ เออ นี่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  เอ๊ะเอ๊ะดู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  โอ้ว้าวโอ้ชิต <laughs> โอ้โอ้โอ้นี่นี่ ใหญ่อยู่เด้อใหญ่อยู่เด้อ <laughs> โทรศัพท์ตีลังกา โทรศัพท์ตีลังกามันคืออย่างวะ ช้างเวียนหัว เดี๋ยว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  <laughs> กดตีเลย รีโหลดดีๆครับ ผมเลิกแล้วนะ มา จากรอดนิ่งๆ พอดีแบบไม่ได้เติม นี่พอไหม นิ่งเกินนิ่งบ่ได้เด้อ ปอมากว้าชอแล้วปลีชอแล้วกว้าหน่อย นิ่งแล้วพอดูช้าง นิ่งแล้วพอดูช้าง โอเคครับโอเคครับ มะม่วงแก้ว ใครครับ พี่เจนเอครับอ๋อพี่เจเอครับ พี่เจ พี่เจ ค่ะ นี่กูไม่มีอะไรจะดูแล้ว ครับพ่อ นี่กูไม่มีอะไรจะดูแล้วเหรอเนี่ย <laughs> กว่าจะชอบพ่อยาดอะ <coughs> นี่ฮะออต้าออต้า ได้ยินข่าวว่าออต้าเป็นน้ำมวยหรือไง ฮะ อะไร แตงโมกี่ขวบครับ แตงโมตอนนี้น่าจะ หนึ่งปี เจ็ด เจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับ ขอโทษครับ พ่อกาย พ่อกาย ให้มา ฮัลโหล นี่ไปหลอกอะไรน้องนางอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวอ้วน เขาไม่มีอะไร อียอมว่ายายอะไร ความไม่มีอะไร ให้ดู เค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  เหล็กขี้ มามาถ้าก่อนลาลา ต้องจากนิ่งๆ พี่กอไปทาความสะอาดไป ฮะ อาจารย์น่ะนั่นแหละเลยแหละ เอสซีจารย์นั่นแหละเลยแหละ
มาเลยวะ
เออ พี่กอไปทางงานครับ อืม